ขบวนของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่อีกครึ่งหนึ่งยังอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า รอทางหนึ่งสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่หนึ่งกำลังออกจากสถานีศรีสะเกษจะผ่านเครื่องกั้นซุ้ม ตลาดนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งเคลื่อนออกครับ บรรยากาศวันนี้วันลอยกระทงนะครับบรรยากาศคึกคักครับทั่วอำเภอเมืองครับ และตอนนี้ไฮไลท์สำคัญเลยวันนี้รถไฟมาแล้วครับหนึ่งสี่หนึ่งก็มีขบวนของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยก็จอดรอทางอยู่นะครับ รอให้ขบวนนี้ไปก่อนนะครับเรากำลังออกแล้วครับผม ดีเซล ห้าสองสี่สองครับหนึ่งสี่หนึ่งวันนี้ห้าสองสี่สอง เราก็รอเปิดฟีดทักทายด้วยครับพศสามห้าครับวันนี้ เราปรับปรุงนะครับ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปอ่านคลิปต่อละ